สวัสดีนะครับ โอ้โห ดูแล้วฮึกเหิมนะครับ ไล่อารมณ์ตั้งแต่แรกจนมาถึงตอนท้ายนี่แบบทำได้ดีมากในเรื่องของการ สร้างอารมณ์ในการแสดงนะครับ ทุกฉากทุกภาพนะครับไม่มีข้อผิดพลาดเลย ไม่มีล้มไม่มีเซไม่มีอะไรเลยคือทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ อันดับแรกก็คือเดี๋ยวนี้คือครูเคยทำประถม contest มา ตอนนั้นก็จะมีข้อคอมเมนต์เยอะเนาะแต่ตอนนี้เด็กประถมสมัยนี้เนี่ยคือเก่งมากนะครับ การออกแบบเสื้อผ้าอะไรนี่คือเข้ากับการแสดงหมดเลยนะครับ ภาพบนเวทีสวยทุกภาพเลย ทุกการจัดวางเนาะ แล้วก็แหมเสียดายฉากข้างหลังอะที่เป็นเครื่องราชสักการะ ถ้ามีไฟส่องไปถึงนะ มันจะทำให้ทรงพลังมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ไม่เป็นไร คราวนี้ในเรื่องของแดนเซอร์เด็กกล้ามเนื้อแข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดี ก็เหมือนเดิมเลยครูก็อยากให้ไปทำคลาสเพิ่มแบบฝึกหัดทางด้านการเต้นรำนะครับ ฝึกที่บาร์บ้าง ฝึกท่าที่ฟลอร์บ้าง มันจะทำให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ ฉากสู้รบก็เก๋มากเลย เป็นอีกฉากหนึ่งที่มีสัญญาที่ดีนะครับ มันน่ารักดีและมันสมวัยกับการแข่งขันแบบเราอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการออกแบบที่ดีมากเลย โดยรวมคือประทับใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้โรงเรียนนี้พัฒนาต่อๆไปนะครับ หวังว่าคงได้เจอกันในมัธยมด้วยนะจ๊ะในอนาคต
ขอบคุณค่ะ
แล้วชิงช้าสวรรค์จะเจอไหม <laughs> ตื่นตาตื่นใจจริงๆเลยนนทบุรีภาคกลางนะครับ มาจากภาคกลาง ดูที่ เมื่อกี้ผมแปลกอยู่อันหนึ่งสองวงร้องเพลงติดต่อกันมันอยู่แปลกอยู่อันหนึ่งก็คือช้างวงแรกเนี่ยมีคนฟันดาบบนนั้นด้วยแต่ช้างเมื่อกี้ไม่มี <laughs> ก็เลยแหมถ้ามีเหมือนอันแรกเลยนะหมายมันจะเยี่ยมมากเลย คล้ายๆว่า คนคิดลืมไปหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ต้องถามครูเบิร์ตนะครับ พูดถึงดนตรีอันนี้เยี่ยมมากเลย วงนี้ทำได้เยี่ยมมาก เสียงขลุ่ยก็ใช้ถ้าไม่ผิดก็ใช้ขลุ่ยจริงๆเป่าด้วย แล้วก็เครื่องระนาดก็น่าจะเป็นเครื่องจริงนะครับนอกนั้นก็เป็นเครื่อง อิเล็กทรอนิกส์มาช่วย ทำได้ดีแน่นดีฟังแล้วก็ ฮึกเหิมดีเหมือนในเพลงนี้เลยนะครับ ขอให้นนทบุรีโชคดี เช่นเคยกับวงอื่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับลูกโรงเรียนประชาสรรค์หนูชื่ออะไรลูกแนะนำตัวหน่อยเหมือนทุกโรง
ชื่อเด็กหญิงสกุณาเชยชม ชื่อเล่นน้องอันดามันค่ะ
น้องอันดามันแต่ว่ามาอยู่นนทบุรี นะครับ คือ โรงเรียนเนี้ย จากปีที่แล้วที่ครูดูนะครับปีนี้พัฒนาขึ้นเยอะ นะโดยเฉพาะตัวนักร้องและที่ครูประทับใจก็คือ จงภาพฉากข้างหลังที่เป็นจอ LED เนี่ยออกมาสมกับเนื้อเพลง และที่สำคัญหนูคนนี้รับหน้าที่หนักเล่าเรื่องเพลงนี้ซึ่งเป็นสองโรงเรียนที่ติดต่อกันด้วย เพลงนี้เนื้อมันเยอะคำร้องมันเยอะคนร้องเนี่ยเหนื่อย แต่เธอทำได้ดีเล่าได้ดีเล่าถึงประวัติศาสตร์ของกรุงศรี ออกมา แล้วก็มาช่วงตอนกลาง จังหวะเร่งจังหวะขึ้นหนูก็ร้องได้ดีอีกซึ่งต่างจากที่คุณชินกรร้องไว้ชินกรจะร้องเป็นจังหวะช้าไปหมดแต่ของเธอตรงกลางใส่เข้ามา เป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง สุดยอดแต่ว่าสิ่งที่ครูอยากจะให้เธอพัฒนานิดหนึ่งคือ ตรงสีหน้าอารมณ์ตรงที่เราเสียกรุงที่เธอเล่าเรื่องตอนท้ายน่าจะต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งและน้ำเสียงก็เปลี่ยนอีกนิดหนึ่งแต่ตรงนี้อาจจะคิดว่าเธอยังเล็กอยู่ แต่ว่าครั้งต่อไปต้องพัฒนาขึ้น และเด็กคนนี้มีอนาคตแน่นอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องอันดามันเสียงสว่างมาก นะชัดถ้อยชัดคำ ต่ำสูงหนูทำได้ดี อารมณ์เพลง ช่วงดุดัน ช่วงหวานก็ทำได้สุดยอด นะ มีนิดหนึ่งลูกคำว่าถิ่นราชันช่วงเกริ่นแรกถ้าเกิดเป็นลมเดียวก็จะสวยมาก นะแต่ภาพรวมหนูทำได้ดีเสียงหนูใสมากและต่ำสูงถึงเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกรรมการนะครับนี่คือโรงเรียนวัดประชารังสรรค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะ ค่ะอิฐเก่าเล่าตำนานนะคะ
ใช่ครับ
เด็กๆเก่งมากเลย
ซึ่งในช่วงนี้นะครับน้องๆและทีมงานจะต้องรวมพลังกันนะครับเพราะเราจะมีเวลา5นาทีนะครับในการที่จะเคลียร์เว
ค่ะ ค่ะ